นิยายเสียงเรื่อง หมาป่าในกำมือนายแสนดีภาคหนึ่ง บทประพันธ์โดยคิงโพดำแอนด์ลิเดียริน ให้เสียงโดยตื่นมาภาค วี สอง นิยายเสียงเรื่องนี้สงวนลิขสิทธิ์ตามพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด และฉบับเพิ่มเติม ห้ามคัดลอก ทำซ้ำหรือดัดแปลง เผยแพร่ด้วยรูปแบบอื่นใดโดยไม่ได้รับอนุญาต เหตุการณ์ในเรื่องเกิดจากจินตนาการของผู้แต่ง ตัวละครในเรื่องไม่มีตัวตนอยู่จริง เนื้อหามีความรุนแรงและพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง Universe X Series กำเนิดอมนุษย์ อมนุษย์ชั้นสูงถูกเรียกว่าเทลิส มีอำนาจควบคุมเสถียรภาพของโลกและนอกโลก ดูดซับพลังจากธรรมชาติ กาแล็กซี ดวงดาว ผู้มีชีวิตดั่งเทพถือครอง พลังเหนืออมนุษย์ทุกตนแบ่งออกเป็น เทลิสแห่งแสงเหนือ เทลิสแห่งสายฟ้า เทลิสแห่งคริสตัล อมนุษย์ชั้นกลางถือกำเนิดจากพลังของเทลิสคือแดรคูล่าและผู้ใช้เวท โดยผู้ใช้เวทแบ่งย่อยเป็น เวทแห่งแสงสว่าง เวทแห่งความมืด เวทแห่งดิน เวทแห่งน้ำ เวทแห่งลม และเวทแห่งไฟ อมนุษย์ชั้นล่าง ถือกำเนิดจากพลังของเทลิส แบ่งออกเป็นสองฝ่าย หนึ่ง ฝ่ายหมาป่า ประสาทสัมผัสทั้งห้าโดดเด่นชัดเจน ได้แก่ ไลแคน และมนุษย์หมาป่า สอง ฝ่ายแวมไพร์มีความสามารถในการมองเห็นจากระยะไกล สะกดจิต ลบเลือนความทรงจำ รวมไปถึงอ่านจิตใจ แบ่งออกเป็นสองฝ่ายได้แก่ แวมไพร์สายเลือดแท้ และแวมไพร์สายเลือดผสม มีมนุษย์ก็วุ่นวายมากพอแล้ว แต่หากมีอมนุษย์ล่ะ โลกจะเป็นอย่างไร บทที่หนึ่ง บุคคลลึกลับคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ประเทศนอร์เวย์
สวัสดีครับ ผมชื่อเรซิลเวอร์เพิร์ธเป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัย X ปัจจุบันผมอายุ สิบแปด ปี วันนี้เป็นวันปฐมนิเทศการศึกษาใหม่ หลังจากที่ได้เดินดูรอบรั้วมหาลัย ก็ไม่ได้รู้สึกว่าที่นี่จะมีอะไรพิเศษ พื้นที่เครอะไปด้วยคราบสีดำ บอกให้รู้ว่าไม่ได้ทำการขัดทำความสะอาดมาอย่างนาน โรงยิมก็มืด ไม่มีแสงไฟลอดผ่านได้เลย ห้องน้ำก็เครอะไปด้วยรอยวาดขีดเขียนจากพวกมือบอน แต่พอพ่อตัดสินใจให้ผมย้ายจากประเทศจีนมาที่นอร์เวย์ ผมคงต้องพยายามอย่างมาก เพื่อที่จะปรับตัวให้ชินกับชีวิตในรั้วมหาวิทยาลัย มันคงเป็นอะไรที่แตกต่างไปอย่างสิ้นเชิงเลยจากชีวิตวัยเด็กของผม โลกของผู้ใหญ่กำลังรอผมอยู่ ผมยังรู้สึกว่า ไม่อยากโตเลยแฮะ พอตกเย็นหลังจากที่ปฐมนิเทศเสร็จ ทุกคนก็แยกย้ายกันกลับบ้าน บ้านของผมอยู่ไม่ไกลนัก แต่คุณเมสันพ่อของผมก็ขับรถมารับ
วันแรกเป็นยังไงบ้าง
ถ้าจะบอกว่าไม่ชอบที่นี่เลย พ่อของผมคงจะรู้สึกอึดอัดแย่ มันรู้สึกสุดยอดมากเลยล่ะครับ แวบแรกนึกว่าเห็นมหาวิทยาลัยร้างซะอีก
ถึงแม้จะบอกว่าสุดยอด แต่ก็ยังติดตลกว่าเหมือนมหาวิทยาลัยร้าง ทำเอาผู้เป็นพ่อถึงกับหัวเราะลั่น
<laughs> เอานะ มหาลัยนี้มีมาตั้งแต่สมัยรุ่นปู่ของเราแล้วนะ
แต่เอาจริงๆพ่อไม่จำเป็นต้องมารับผมก็ได้นะครับ บ้านเราอยู่ใกล้แค่นี้เอง
พอดีวันนี้พ่อว่างนะ
เมสันขับรถกลับบ้าน สองข้างทางนั้นเต็มไปด้วยป่าที่หนาทึบ วันนี้หมอกค่อนข้างหนา บรรยากาศน่านอนสุดๆ แต่แล้วก็มีชายคนหนึ่งเดินพุ่งพรวดออกมาจากป่า เรมองจ้องไปที่ชายคนนั้น ร่างกายของเขาเต็มไปด้วยเลือด เสื้อผ้าก็ขาดหลุดลุ่ย และได้เห็นเขาทรุดตัวลงนอนกองอยู่ข้างถนน
พ่อจอดรถก่อนตอนนั้นมีคนเจ็บอยู่
เรตกใจพูดบอกพ่อเสียงดังลั่น ทำให้พ่อหันไปมองคนที่เจ็บ ก่อนจะเหยียบเบรกเพื่อจอดรถอย่างกระทันหัน
พ่อกับผมได้รีบลงไปดูชายคนนั้น แต่สิ่งที่ทำให้ผมต้องแปลกใจคือพ่อโยนเครื่องเงินบางอย่างไปบนตัวของเขา พ่อทำอะไรนะครับเราต้องรีบช่วยเขานะ พ่อไม่ได้ตอบรับอะไรมาเลย เขายังคงมองไปที่ชายคนนั้น ก่อนจะหยิบมีดพกประจำตัวที่ผมเห็นอยู่บ่อยครั้งออกมา จากนั้นเขาก็วิ่งเข้าไปในป่า ทิ้งให้ผมอยู่กับชายแปลกหน้าที่นอนจมกองเลือดอยู่เพียงลำพัง โอ้แล้วผมต้องทำยังไงดีล่ะเนี่ยสถานการณ์แบบนี้มันทำตัวไม่ถูกเลย
เรได้แต่มองตามเมสันที่วิ่งเข้าป่าไปเพื่อสำรวจโดยรอบ
นี่นายน่ะอย่าเป็นอะไรไปเลยนะตั้งสติเข้าไว้ ผมนั่งลงข้างๆคนเจ็บประคองร่างที่หนาวของเขาอย่างกล้าๆกลัวๆตอนนี้ผมทำได้แค่เรียกสติของชายแปลกหน้าที่ดวงตาจะปิดเต็มทีแล้วไม่ให้หลับไป และทันใดนั้นพ่อก็วิ่งออกมาจากป่าด้วยท่าทีที่รีบร้อนมาก
เราต้องรีบพาเขาออกไปจากที่นี่
บ้านของเร เรมองชายตรงหน้าที่หลับสนิท นิ้วมือเรียวยาวเริ่มถอดเสื้อผ้าที่ขาดหลุดลุ่ยไม่เป็นชิ้นของเขาออก ก็อดสงสัยไม่ได้เมื่อเห็นบาดแผลบนกายใหญ่นั่น
นี่เขาไปถูกใครทำร้ายมานะ สภาพก็มอมแมมคล้ายกับไปฟัดกับหมาที่ไหนมา แต่บาดแผลนั้นลึกและเป็นรอยยาวทั้งบนแผ่นหลังหน้าอกแขนและขา
กลิ่นคาวเลือดคละคลุ้งไปทั่วห้องของชายหนุ่มผู้ให้การช่วยเหลือ หลังจากที่ใช้แอลกอฮอล์เช็ดแผลจึงเริ่มทายาแดง เสร็จสรรพก็นำผ้าก๊อซมาพันแผลเอาไว้ แต่แผลบนร่างกายของชายแปลกหน้ามีเยอะมาก ทำให้ผ้าก๊อซที่มีอยู่นั้นไม่พอ เมสันจึงอาสาออกไปซื้อให้
ตอนนี้ผมยังไม่รู้ด้วยซ้ำเลยว่าเขาเป็นใคร เห็นเป็นเพียงแค่วัยรุ่นผู้ชายที่น่าจะอายุไล่เลี่ยกันกับผม
ชายร่างหนายังไม่ลืมตา เขามีอาการหนาวสั่นนอนขดตัวอยู่บนเตียงนอน เรจึงเดินไปหยิบผ้าห่มหนาอีกผืนจากตู้มาห่มให้เขาอีกชั้น แต่ทว่า
กูจะฆ่าพวกมึง
ทุกอย่างเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว เสียงที่เกรี้ยวกราดทำให้เรตกใจมาก เพียงแค่ปลายนิ้วของเรสัมผัสโดนตัวเขาก็โดนล็อกคอให้ลงไปนอนราบบนเตียงใบหน้าหล่อคมซุกอยู่ที่ซอกคอของคนตัวเล็กกว่า ลมหายใจร้อนของคนบนร่างกระทบต้นคอของเร
นี่เขานอนละเมอออกมาอย่างไม่รู้ตัวเลยสินะ ตัวหนักชะมัด
เรค่อยๆผลักตัวเขาออก ดวงตาสีน้ำเงินครามพลางมองดูชายร่างสูงตัวใหญ่ตรงหน้า แพรขนตาดำยาวเส้นผมสีดำเทารับกับจมูกโด่งใบหน้าคมคายได้รูปทำให้เรตกอยู่ในภวังค์ไปชั่วขณะ
ทั้งที่เสียเลือดเยอะขนาดนั้น แต่เขายังดูดีอยู่เลย
หนึ่งชั่วโมงผ่านไป
ปวดตัวชะมัด กลิ่นหอมของอาหารทำให้ผมรู้สึกตัวตื่นขึ้นมา พลางมองสำรวจไปรอบๆห้องสี่เหลี่ยมห้องนี้ ทุกอย่างมันดูแปลกตาไปหมด แถมยังมีกลิ่นของคนที่ไม่คุ้นเคยอีก นี่มันไม่ใช่ห้องของผมนี่นะ
เมื่อท้องร้องโครกครากเสียงดัง คนหิวพยุงตัวเองเดินตามกลิ่นอาหารไปที่ชั้นล่างแต่ไม่พบใคร มีเพียงเมนูแปลกตาเป็นข้าวใส่ผักและมีชิ้นหมูเล็กผสมอยู่ในหม้อใหญ่ที่ถูกวางอยู่ตรงกลางโต๊ะ เขาสูดดมกลิ่นอาหารไปหนึ่งฟอดใหญ่ก่อนจะจัดการกับข้าวต้มหมูตรงหน้าอย่างเอร็ดอร่อยในห้องครัวที่มืดมิด
อร่อยเนี่ย
เรเผลอนอนหลับไปแต่รู้สึกตัวเมื่อได้ยินเสียงบางอย่างบริเวณโต๊ะอาหาร จึงค่อยๆหยัดตัวลุกขึ้นยืนก่อนจะหาอาวุธที่อยู่ใกล้มือมากที่สุด และเดินย่องเข้าไปในห้องครัว ดวงตาสีน้ำเงินเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มอยู่ด้านในแผ่นหลังกว้างที่ไม่คุ้นตาทำให้เรแน่ใจว่าเป็นคนร้ายแน่ๆที่มานั่งทำลับๆล่อๆอยู่ในความมืด
จะฟาดให้ตายเลยคอยดูสิ
เรคิดในใจก่อนจะง้างมือขึ้นสูง
นี่แน่ ไอ้โจรตายซะ!
เสียงตวาดดังมาจากด้านหลัง พร้อมอาวุธบางอย่างที่พุ่งมาทางผม ดีที่ผมยังไหวตัวทัน แต่ยังคงโดนไม้กวาดฟาดเข้าให้สองสามที เด็กหนุ่มที่ถือไม้กวาดเป็นอาวุธไม่มีท่าทีจะถอยและวางไม้นั่นลงเลย ผมคงต้องเผ่นก่อนแล้วล่ะ
คนบาดเจ็บใช้มือข้างหนึ่งเปิดหน้าต่างและกระโดดออกมาจากตัวบ้านอย่างรวดเร็ว
เฮ้ยเจ้าหัวขโมยเอาหม้อคืนมานะ
เรตามไปไม่ทันเขากระโดดออกหน้าต่างหายไปพร้อมกับข้าวต้มหมูแล้ว
นี่มันอะไรกันน่ะ แล้วชายคนนั้นล่ะ
เรรีบวิ่งขึ้นไปบนห้องจึงพบว่าชายคนนั้นหายไป
ทั้งที่บาดเจ็บขนาดนั้น แล้วตอนนี้ก็ปลอดภัยแล้วแท้ๆทำไมยังต้องหนีอีก
เมสันเพิ่งกลับมา เขาถือถุงยาและผ้าก๊อซเดินมาถึงตรงทางขึ้นบันได แต่สังเกตเห็นหน้าต่างถูกเปิดออก ทั้งได้ยินเสียงเรดังมาจากข้างบนพอดี
เรเกิดอะไรขึ้น
เมสันรีบวิ่งขึ้นไปที่ชั้นบน เมื่อมาถึงห้องของเรก็มองเตียงที่ว่างเปล่าและเข้าใจได้ในทันที
เดี๋ยวพ่อกลับมา
เมสันโยนถุงยาในมือทิ้งไว้บนเตียงของเร ก่อนจะออกไปสำรวจรอบๆบ้าน มหาวิทยาลัย เอ็กซ์
สวัสดีจ้ะนักศึกษาทุกคน ตามธรรมเนียมของเราแล้วทุกคนจะต้องมีคู่บัดดี้เพื่อสนับสนุนและช่วยเหลือกัน อาจารย์จะเรียกให้มาจับฉลาก และก็อย่าลืมไปนั่งคู่กับบัดดี้ของตัวเองด้วยนะ ส่วนเรื่องสายรหัสนั้นก็ให้รับคำใบ้และก็ไปตามหากันเอาเองนะจ๊ะ มาจ้ะเร
ผมเดินออกไปหน้าชั้นเรียน ล้วงมือลงไปในกล่องกระดาษสีดำ และหาชื่อคู่บัดดี้ของผม แต่หวังว่าจะไม่โชคร้ายนะ เวเฟียสครับ อาจารย์ชี้นิ้วไปทางเจ้าของชื่อ สายตาของผมเลื่อนไปจับจ้องผู้ชายคนนั้น เขามีเส้นผมสีแดงสด ผิวขาวซีด ริมฝีปากก็อมชมพูจนเกือบแดง ดูโดดเด่นมากจริงๆแฮะ เขาดูมีอะไรบางอย่างที่แตกต่าง ทำให้ผมจ้องเขาอยู่นานเลยล่ะ นายคือเวเฟียสสินะ ยินดีที่ได้รู้จัก ผมหอบข้าวของไปนั่งข้างชายผมแดงคนนั้น แต่เขากลับไม่มีทีท่าใส่ใจอะไรผมเลย อ่า มีเพียงแค่การตอบกลับด้วยน้ำเสียงที่เย็นชา
วิชาพละ
โรงยิมเก่าๆแบบนี้จะใช้งานได้ก็ต่อเมื่อถูกซ่อมแซมทำความสะอาดเท่านั้นแหละ ไม่พ้นจะต้องเป็นหน้าที่ของนักศึกษา ผมสงสัยว่ามหาวิทยาลัยนี้ไม่มีเงินจ้างภารโรงหรือไงอ่ะ และวิชาพละของผมก็กลายเป็นวิชาทำความสะอาดไปซะงั้น
ช่วยด้วยค่ะ มีคนบาดเจ็บ ทางนี้ ช่วยด้วย
มีเสียงตะโกนร้องออกมาจากด้านหลังของโรงยิม ผมที่กำลังถูพื้นอยู่ด้านในโรงยิมกับเวเฟียสโยนไม้ถูพื้นทิ้งไป ทุกคนพากันวิ่งกรูไปยังจุดเกิดเหตุ เพื่อนคนหนึ่งในห้อง โดนสังกะสีหล่นใส่ขา จนเกิดแผลลึกเวอะที่น่ากลัว เลือดไหลท่วมขาและเปื้อนพื้นเต็มไปหมดเลย ขอผ้าสะอาดและเปลผู้ป่วยด้วยครับ
มาแล้วมาแล้ว
ผมรับผ้าขาวสะอาดนั้นมาแล้วประคบบนแผลของคนเจ็บ และกดเอาไว้เพื่อห้ามเลือด เลือดจำนวนมากซึมผ่านผ้ามาโดนที่มือของผม พาเพื่อนส่งห้องพยาบาลได้เลยนะครับ
ทุกคนช่วยกันพยุงร่างของเขาขึ้นบนเปลคนเจ็บ เรลุกขึ้นยืนเต็มความสูง และหันหลังกลับไปมองทางด้านในโรงยิม ซึ่งเวเฟียสยังยืนถูพื้นอยู่จุดเดิม
นี่เขาไม่สังเกตเลยเหรอว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง ทำไมยังถูพื้นได้หน้าตาเฉยโดยไม่สนใจอะไรเลยแบบนั้นน่ะ
ห้องเรียนนักศึกษาปีที่หนึ่ง
อาจารย์นำตัวเพื่อนส่งโรงพยาบาลแล้วนะครับ เขาบาดเจ็บหนักมาก คงต้องลาหยุดยาวเลย ทุกคนไปเยี่ยมเพื่อนได้นะ และต้องขอโทษด้วยที่เกิดเรื่องแบบนี้
ไม่มีใครอยากให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นหรอก
ในขณะที่อาจารย์พูดอยู่ เรก็หันมองเวเฟียสไปด้วย
เวเฟียสทำไมนายไม่มาดูเพื่อนเลยล่ะ ไม่ใช่ธุระอะไรของฉัน ทำไมหมอนี่ถึงได้เย็นชานักนะ นี่แต่เพื่อนเจ็บหนักมากเลยนะ ฉันไม่ได้สนใจเลยสักนิด สีหน้าของเขานิ่งเฉยและคำพูดดูไม่สนโลก ผมอยากจะรู้ตัวตนของเขาให้มากขึ้น ก่อนที่จะตัดสินใจว่าเวเฟียสเขาเป็นคนยังไงกันแน่
เรเลิกต่อล้อต่อเถียงกับชายหนุ่มเส้นผมสีแดง เอนหลังพิงพนักเก้าอี้ สายตามองกลับไปที่อาจารย์อีกครั้ง หลังเลิกเรียน ทุกคนเริ่มตามหาพี่สายรหัสของตัวเองกันแล้ว
รุ่นพี่ก็มีเยอะมากซะด้วย อย่างน้อยบอกเพศกันมาหน่อยก็ได้น่าจะหาง่ายขึ้นนะ
เรกางกระดาษใบน้อยในมือออกมาแล้วได้แต่ถอนหายใจ
ฮ่า นี่มันคำใบ้อะไรกันเนี่ย
หิวตลอดเวลา
ใครมันใช้ให้เขียนคำใบ้ที่ไม่ได้เรื่องแบบนี้กันมานะ เขาต้องปล้นของกินผมไปหมดแน่เลย หรือไม่ก็ใช้ให้ไปทำอาหารที่อยากกิน แค่คิดก็เหนื่อยละ
เดได้แต่กุมขมับตัวเอง มองดูนักศึกษาคนอื่นๆวิ่งพล่านไปมา ในขณะที่เขานั่งรอพ่อมารับ